พ่อแม่พี่น้องบรรยากาศดีดีเบิ่งแหน่ ข้าวนาปรังก็สวยสวย ป๊าด งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้อง อากาศก็ดีเบิ่งแหน่ ลมสวยสวยอยู่ สวยงามมากจริงๆค่ะ เป็นตาอ่อนซ้อนให้ สวยไปหมดเลยปานว่าเขาต้นเดียวเอาโลด งามคักงามเนี่ย เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ดูให้ชมค่ะ ดูแล้วสบายตาสบายใจ ดูแล้วยิ้มดูแล้วมีความสุข งามคักอีหลีจ้ะพี่น้องงามคัก ขอบคุณมากนะคะที่ช่วย ชมคลิป ชมคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเด้อจ้า